ตอนที่สาม นี่มันห้องเทพ พูดไปแล้วก็แปลก พอเข้าห้อง เสียงจอแจที่ดังมาตลอดทาง ก็เงียบเป็นเป่าสาก กลับรีบแย่งที่นั่งกันเสียอย่างนั้น พวกใส่แว่นหนาเตอะ เด็กเรียนกลับแย่งกันนั่งหน้าห้อง จับจองเสมือนทำเลทองที่มีค่า เสียงเก้าอี้ลากไปมา ชุลมุนวุ่นวายอยู่พักหนึ่ง ส่วนตัวเขาเองนั้น เลือกที่นั่งเป็นด้านหลังสุด ติดกับประตูทางออก นี่เป็นนิสัยติดตัวมาตั้งแต่อยู่ชั้นประถมแล้ว ส่วนด้านหลังห้องกลับไม่วุ่นวายเท่าไหร่นัก แต่ว่าบรรยากาศภายในห้องค่อนข้างจะคับคั่ง ซึ่งมันห่างไกลจากตอนประถมที่มีเพื่อนร่วมห้อง ยี่สิบถึงสามสิบ คน เพราะในห้องนี้คนเพิ่มมาเกือบเท่าตัว เพียงสักพักหนึ่ง คุณครูที่เดินออกไปทำธุระก็ได้เดินกลับเข้ามา เป็นครูสาวอายุราวๆสามสิบกว่าปี ใบหน้าผ่องใส ทาลิปสติกสีส้มอ่อนๆ รวมเข้ากับเครื่องประดับน้อยชิ้น ใส่เสื้อสีมงคลประจำวัน ทำให้เธอดูดีมีระดับไปอีกแบบ สายตาของเธอไต่ระดับกวาดมองนักเรียนไปทั่วห้อง ซึ่งตอนนี้นั่งเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะแนะนำตัวเอง สวัสดีค่ะนักเรียน ครูชื่อวันเพ็ญนะคะ และเป็นครูที่ปรึกษาของพวกเธอด้วย ดังนั้น สิ่งแรกที่เราจะทำกันในวันนี้ ไม่ใช่การเรียน หากแต่การแนะนำตัว และก็เตรียมตัวเลือกหัวหน้าห้องในอีกสองวันถัดไป โดยการลงคะแนนเสียง ครูวันเพ็ญพูดต่อไปว่า ดังนั้น วันนี้ครูจะไม่ขานชื่อตามลำดับ แต่จะใช้ความสมัครใจแทน เริ่มจากการแนะนำตัวเองให้เพื่อนๆรู้จัก เช่นว่า จบมาจากโรงเรียนอะไร ชื่อจริง ชื่อเล่นนามสกุล ชอบกินอะไร กิจกรรมยามว่าง เป็นต้น ส่วนใครที่อยากจะเป็นหัวหน้าห้อง ก็อย่าลืม นำเสนอตัวเองดีๆ เพื่อให้เพื่อนๆได้รู้จักล่ะ ครูวันเพ็ญพูดชวนให้บรรยากาศผ่อนคลาย ดูเป็นกันเอง เพื่อจะได้คลายความตื่นเต้นของนักเรียนใหม่ เริ่มจากใครดีเอ่ย ครูวันเพ็ญถามความสมัครใจ ไม่นานเด็กที่นั่งอยู่หน้าห้อง ก็ทยอยยกมือกันขึ้น ครูจึงสุ่มเลือก เริ่มจากบริเวณริมหน้าต่างเป็นคนแรก เด็กสาวรูปร่างบอบบางคนหนึ่ง ลุกขึ้นยืนพร้อมหันไปมองเพื่อนๆ สวัสดีค่ะคุณครู ก่อนที่จะหันไปทางเพื่อนๆในห้องพร้อมแนะนำตัวเอง เราชื่อกัมมลา ถิ่นไกล กัมมลาที่แปลว่า เทพีแห่งความรุ่งเรือง จบมาจากโรงเรียนเทศบาลเมืองปทุมค่ะ ชื่อเล่นเรือง ปกติชอบเล่นกีฬาวอลเลย์บอล ครูวันเพ็ญปรบมือชอบใจ เชิญคนต่อไปจ้า เด็กชายอ้วนตุ้ยนุ้ยคนถัดไปก็ลุกขึ้น แนะนำตัวเอง ผมชื่อวรุณงามเด่น วรุณแปลว่าเทวดาแห่งสายฝน จบมาจากโรงเรียนวัดเทียนถวาย ชื่อเล่นน้ำครับ ครูผายมือเชื้อเชิญคนต่อไป ผมชื่อสุริยาดวงเด่น สุริยาที่แปลว่าพระอะแปลว่าเทพพระอาทิตย์ครับ ชื่อเล่นยา จบมาจากโรงเรียนบัวแก้วเตสอนครับ พอคนแรกๆเริ่มแนะนำตัวยังไง คนต่อมาก็พากันพูดเลียนแบบ เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆไป ถึงได้มีคำว่า เปิดก่อนเป็นได้เปรียบ ส่วนครูวันเพ็ญนั้น สอนวิชาภาษาไทย ตัวครูที่ยิ่งได้ฟังชื่ออันไพเราะเสนาะหูของแต่ละคน ก็ยิ่งถูกอกถูกใจเป็นอย่างมาก ผมชื่อวาสุเทพครับ เป็นอีกชื่อหนึ่งของพระนารายณ์ ชื่อเล่นชื่อวาครับ เด็กหนุ่มผิวดำคำพูดขึ้นมา ดูเหมือนเขาจะลืมแนะนำนามสกุลไป ดันเน้นไปที่ความหมายของชื่อจริงกับชื่อเล่น ผมเทวัน แปลว่าหมู่เทพครับ ชื่อเล่นวันครับ พอถึงหลังๆ เริ่มลืมเรื่องชื่อโรงเรียน พากันหันมา อธิบายสรรพคุณความหมายของชื่อตัวเองกันเสียแล้ว ในขณะเดียวกันนั้นเอง เด็กหนุ่มที่นั่งชิดประตูหลัง ก็แทบจะอยากวิ่งหนีออกจากห้อง ปรากฏว่าผ่านไปครึ่งห้องแล้ว นึกว่าพวกเด็กแทบจะหยุดหรือจบลงเพียงแค่นี้ แต่ว่าทว่า ไอ้คนหลังๆนี่มัน ผมสมบัติ ความหมายก็ตามตัว แต่ครอบครัวตั้งให้เพราะชอบลุงสมบัติเมธานีครับ และก็อยากให้ผมหล่อเหมือนลุงสมบัติตอนหนุ่มๆ เขากอดอกพูดอย่างภูมิใจ ส่วนชื่อเล่นบัตรครับ ก่อนเด็กหนุ่มจะนั่งลง คนต่อไปเชิญจ้า ครูสาวกล่าว เพื่อนๆในห้องก็กลั่นยิ้ม บางคนก็หลุดหัวเราะออกมาเล็กน้อย เด็กหนุ่มที่นั่งชิดประตูหลัง หันขวับมามอง ตาแทบถลนออกจากเบ้า เขาแอบบ่นในใจ นี่มึงเอาแบบนี้เลยเหรอ เสียงปรบมือของครูวันเพ็ญดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ธรรมดาจริงๆ เธอดูกระตือรือร้นมาก แววตาดูคาดหวังกับชื่อคนต่อไป พอเห็นบรรยากาศเริ่มผ่อนคลาย ดูเป็นกันเองมากยิ่งขึ้น คนถัดไปก็ใจชื้น ลุกขึ้นพร้อมความมั่นใจยิ่งกว่าเดิม ตอนนี้ทุกคนต่างเริ่มมีรอยยิ้มที่มุมปากกันบ้างแล้ว ผมสมชายสีทอง ชื่อเล่นชายครับ เด็กหนุ่มลังเลครู่หนึ่งก่อนบอกว่า พ่อผมชอบ พี่เต๋าสมชาย เลยตั้งชื่อนี้ให้ และก็ชอบดูหนังเรื่อง โลกทั้งใบในนายคนเดียวมากๆ ฮะ เสียงอุทานเบาๆ ดังขึ้นจากเด็กหนุ่มเจ้าเก่า มึงยกชื่อหนังมาเลยเหรอวะไอเวร อีกพักคงไม่มี ไม้ เม่น นุ้ย ป้อนมาเหรอ เขากัดฟันกรอด อดบ่นพึมพำในใจ ครูวันเพ็ญนึกถึงประโยคเด็ดของหนังที่ดังจนกลายเป็นตำนานแห่งยุคสมัย เราไม่ได้รักใครง่ายๆอย่างที่นายคิดนะ เธอพูดกลัวหัวเราะ แหม เล่นเอาเสียครูนึกถึงตอนที่ยังเป็นเด็กเลยนะ พอเธอพูดเสร็จก็ส่งรอยยิ้มเป็นกำลังใจให้สมชาย ไอ้นี่มันเล่นใหญ่จังวะ เสียงบ่นเบาๆดังขึ้นจากด้านหลังของเขา เด็กหนุ่มเองก็แอบพยักหน้าเห็นด้วย มีมาทั้งเทพบุตรเทพธิดา แถมยังมีพระเอกนางเอกอีก โอ้โห คราวนี้มึงยังบอกชื่อหนังเสียด้วยนะ เขาบ่นพึมพำในใจ เราชื่อเมธาวี ยืนยาว แปลว่านักปราชญ์ มีชื่อเล่นว่าเม เราเป็นคนแถวนี้ มีอะไรให้ช่วยก็บอกได้นะ ถ้าพูดเกินๆเสมือนพร้อมเป็นหัวหน้าห้อง ยังแฝงนัยยะว่า ตนเป็นเจ้าถิ่นที่ดี มีอะไรให้ช่วยก็บอก จวบจนเกือบจะวนมาถึงเขาแล้ว เวลาเหมือนจะเดินช้าลง อีกแล้ว ดูท่าตอนนี้เหมือนกับตัวของนาฬิกามันก็ไม่ค่อยเป็นใจให้เขาเสียเท่าไหร่นัก ตอนนี้เขาก็อยากจะขอตัวออกไปเข้าห้องน้ำเสียจริงๆ ในตอนนี้เหงื่อผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดเต็มหน้าค่าตา ทั้งที่อากาศก็ไม่ได้ร้อน เมื่อคนด้านข้างแนะนำตัวเสร็จ ทุกคนก็หันไปมองเพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่ง ที่ยังไม่ยอมลุกยืนแนะนำตัว คนรอบข้างที่นั่งใกล้ๆ เห็นเขาเหงื่อไหลใครย้อยออกมา คล้ายว่าเขาจมอยู่ในอาการเหม่อลอย ความจริง ตั้งแต่พี่เต๋าจนกระทั่งเมย์ ตัวเขาเองไม่ได้ฟังชื่อคนที่แนะนำตัวอีกเลย กลายเป็นว่ายิ่งนานยิ่งเด่นสะดุดตา ครูวันเพ็ญส่งสัญญาณให้เพื่อนด้านข้างสะกิดเขาเสียหน่อย เด็กหนุ่มที่ยังไม่ทันจะได้ตั้งตัว ก็ผงะลุกขึ้นยืนอย่างฉับพลัน จนทำให้เป้ากางเกงของเขา กระแทกเข้ากับโต๊ะทำเอาตัวเขาบิดตัวไปมาด้วยความเจ็บปวด ส่วนทางเพื่อนๆที่อยู่ในห้องก็ยิ่งส่งเสียงหัวเราะกันยกใหญ่ นี่กูกลายเป็นตัวฮาประจำห้องไปเสียอย่างนั้น เขาจุกจนแทบพูดไม่ออก หลังจากที่ทนฝืนความเจ็บปวดได้นิดหน่อย เขาจึงกัดฟันกรอด รวบรวมความกล้าที่มีตั้งแต่เกิดอีกครั้ง แต่ว่าดูเหมือนมันจะถูกใช้ไปในตอนเช้าเสียเยอะแล้ว นั่นจึงทำให้เขาต้องพูดแบบตะกุกตะกัก เออ สวัสดีครับทุกคน ผมเด็กชาย เสือน้อย ครับ นามสกุล ร่มไม้เย็น ชื่อเล่นก็ เสือน้อย เหมือนกันครับ เสียงเขาแผ่วลงอย่างชัดเจน เมื่อถึงประโยคหลังๆ เพื่อนในห้องก็หัวเราะดังลั่น บางคนก็หัวเราะคิกคักแบบเบาๆ แต่ที่แน่ๆ เด็กหนุ่มได้ยินเสียงแหววออกมาเป็นระยะ เพราะหลายคนก็ต่างก็คิดว่า ไอ้หมอนี่มันตลกจังเลย ครูวันเพ็ญก็เช่นกัน เธอกลั้นหัวเราะก่อนจะสวมบทบาทครูพูดขึ้นว่า ชื่อก็น่ารักดีออก แถมยังน่าเอ็นดูด้วย ไม่เห็นต้องอายเลย เธอส่งยิ้มให้กำลังใจ ก่อนจะพูดต่อว่า เชิญนั่งได้แล้วจ้า เสือน้อยเมื่อได้ยินก็โล่งใจ คล้ายคนกลั้นฉี่มานานได้ไปปลดทุกข์ จึงรีบนั่งลง ส่วนมือขวาไม่ลืมปาดเหงื่อบนหน้าผาก จนน้ำเหงื่อไหลออกมาเต็มมือเต็มข้อศอก เขาบ่นอุบในใจ ไอ้บ้าเอ้ย ชื่อแต่ละคน ถ้าไม่ใช่เทพเจ้าก็เป็นพระเอก หรือความหมายดีๆทั้งนั้น มีแค่เราเด่นสะดุดตาอยู่คนเดียวเลย พอนึกถึงพ่อที่เคยเปรยๆว่า ชื่อเขาจำง่ายไม่เหมือนใคร แม่ก็บอกในทำนองเดียวกันว่า น่ารักจะตาย พร้อมหยิกแก้มเขาเมื่อครั้นวัยละอ่อน เมื่อคิดถึงตรงนี้ ดูเหมือนจะเป็นยาทำใจ ที่ทำให้เขาหายจากอาการหดหู่ และยืดอกขึ้นพร้อมยิ้มเจินๆสู้สายตาของทุกคน เสือน้อยมองเห็นบางคนยิ้มตาใสใส่เขา ตัวเขาก็ได้แต่ยิ้มแห้งๆส่งกลับคืน เสียงหัวเราะเริ่มจางหายไป ส่วนทางครูวันเพ็ญจึงพูดต่อไปว่า เชิญคนต่อไปเลยจ้า เสือน้อยใช้ผ้าเช็ดหน้าเริ่มซับเหงื่อบนหน้าผากซ้ำอีกครั้ง คนชื่อเมย์ที่นั่งอยู่ด้านหน้า หัวเราะคิกคักเสร็จ ก็แซวขึ้นว่า นี้เสือน้อย ใครเป็นคนตั้งชื่อให้เธอเหรอ เมย์หันมาแอบกระซิบถาม
ครั้นเสือน้อยเมื่อได้ยินคำถามนี้ เขาก็ตอบไปตามตรง พ่อเป็นคนตั้งไหนน่ะ นึกย้อนกลับไปยันตอนเกิดที่พ่อแม่เล่าให้ฟัง ว่าทำไมพ่อถึงต้องตั้งชื่อนี้ให้กับเขา ย้อนกลับไปเมื่อ สิบสาม ปีก่อน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา บ้านทรงไทยสวยงาม ยกใต้ถุนสูง ออกแบบตามฉบับบ้านใกล้ริมแม่น้ำ ชายหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งดูอายุราวๆเกือบจะสามสิบกว่าปี รูปร่างสูงโปร่ง มองเผินๆคล้ายพี่ป้อมของวงอัศนีวสันต์กำลังนั่งวาดภาพอยู่ ในมือถือพู่กันคอยแต่งแต้มสีสัน ส่วนรอบด้านเต็มไปด้วยถาดสีน้ำต่างๆที่ผสมไว้ ใช่แล้ว เขาเป็นจิตรกรฝีมือดีคนหนึ่ง แถมยังมีชื่อเสียงในวงการไม่น้อยเลยทีเดียว ด้วยอายุเพียงเท่านี้ เคยผ่านการรับงานวาดภาพจิตรกรรมฝาผนังตามโบสถ์ต่างๆมาเยอะแยะ เรียกได้ว่ามีงานมาไม่ขาดสาย ขัดกับคำว่าศิลปินไส้แห้ง ที่ชาวบ้านมักเอามานินทาไปไกลโข สายตาของชายหนุ่มคอยเหลือบไปมองด้านข้างอยู่เป็นระยะระยะ ในบ้านมีแม่บ้านสูงวัยอยู่คนหนึ่ง เธอกำลังช่วยนวดเท้าให้กับหญิงสาวท้องแก่ใกล้คลอด เพราะในช่วงนี้ อารมณ์ของหล่อนขี้หงุดหงิดหนักล่ะ ด้วยเพราะท้องโตใกล้คลอดอยู่เต็มที เธอจึงใช้สิทธิ์ลาคลอดของบริษัทมาได้เดือนกว่าๆแล้ว